สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายโจทย์สอวนฟิสิกส์ปี 60 นะครับ จากรูปกราฟเส้นประแสดงเส้นทางการเคลื่อนที่แบบ projectile ในกรณีที่ไม่มีแรงต้านอากาศ โดยแกน x แสดงตำแหน่งในแนวระดับ แกน y แสดงตำแหน่งในแนวดิ่ง หากเปลี่ยนเงื่อนไขให้เป็นแบบมีแรงต้านอากาศ กราฟของเส้นจะแสดงการเคลื่อนที่ดังเส้นใด
เส้นที่หนึ่งจะไม่ใช่การเคลื่อนที่แบบมีแรงต้านอากาศ เพราะถ้ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบมีแรงต้านอากาศจะไม่เป็นพาราโบลา ซึ่งรูปนี้เป็นพาราโบลาแค่มันเป็นรูปที่เล็ก
เส้นที่สาม จากรูป การเคลื่อนที่ของเส้นที่สามไม่ใช่คำตอบ เพราะถ้าการเคลื่อนที่ของเส้นที่สามเป็นการเคลื่อนที่แบบมีแรงต้านอากาศ พลังงานกลจะลดลง ดังนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้ไม่สูงเท่ากับเส้นประ
จากรูปเส้นที่สี่ ถ้าเราต้องการให้มีแรงต้านอากาศวัตถุจะไม่เคลื่อนที่ลงไปที่จุดเดิมตามแนวระดับ เพราะมีแรงต้านอากาศจะทำให้เกิดความหน่วงและทำให้เกิดการสูญเสียพลังงาน ดังนั้นการที่วัตถุเส้นที่สี่ตกไปที่ตามแนวระดับเดิมมันจึงไม่ใช่คำตอบของโจทย์ข้อนี้
สรุปคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่ 2 เนื่องจากโจทย์กำหนดมาว่าเส้นประคือการเคลื่อนที่แบบไม่มีแรงต้านอากาศ เส้นที่ 1 เป็นรูปพาราโบลาซึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบไม่มีแรงต้านอากาศ เส้นที่ 3 ไม่เป็นรูปพาราโบลาแต่ถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบมีแรงต้านอากาศ พลังงานกลจะลดลงทำให้เส้นกราฟไม่ขึ้นไปสูงเท่ากับเส้นประ และเส้นที่ 4 นะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบมีแรงต้านอากาศ พลังงานกลจะลดลงทำให้เส้นทางการเคลื่อนที่จะไปได้ไม่ไกลเท่ากับเส้นประค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ